ยุทธชนะโลกออนไลน์ด้วยการที่เรานะคะ จะมาให้เทคนิค 3 เคล็ดลับ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ เราจะมาโกยเงินบนโลกออนไลน์นะ
เราสองคนมีความตื่นเต้นมากๆกับการที่จะมาพูดหัวข้อนี้เพราะอะไร เพราะตอนนี้คุณสังเกตดูนะว่า ครูโค้ชหรือว่าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเขาพาตัวเองทะลุนะครับรายได้เป็นแบบร้อยล้านกันแล้ว แล้วเราทุกคนสามารถทำรายได้มากกว่าหลัก พูดได้ไหมเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
7 หลัก 7 หลักต่อเดือนได้นะคะถ้าคุณเข้าใจหัวข้อนี้คีย์นี้ เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วช่วยกันกดแชร์โอเคไหม
วันนี้นะคะจะมาให้ถึง 3 เคล็ดลับด้วยกันนะคะ แล้วก็ 1 ในเคล็ดลับนะก็เอามาจากในคอร์สเรียนพิเศษด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่ตอนนี้คุณกำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจ คุณกำลังจะเริ่มต้นพาตัวเองเข้าสู่การขายออนไลน์นะคะ ไลฟ์สดนี้จะนำพาคุณไปสู่รายได้ที่มากขึ้น เพราะว่าครูเอวากับครูบารอนนะคะ เรามี ความคิดเดียวกันก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้คุณทำเงินบนโลกออนไลน์ได้นะ
ใช่ ถูกต้องครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้นะครับคนจีน อันนี้ยังไม่เข้าเนื้อหานะ แต่อยาก
โอ้ยให้ขี่แพงเลยเนี่ย
จะพูด เดี๋ยวพูดให้ฟังว่าคนจีนนะครับเขาใช้การทำออนไลน์เพื่อสร้างประเทศ
โอ้ my gosh
อันนี้ยังไม่ได้ให้ key แพงแต่ จั่วหัวข้อให้ฟังว่าคุณต้องฟังคลิปนี้ไลฟ์สดนี้เพราะว่ามันเป็นส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้คือตื่นเต้นมากๆในการจะมาเล่าหัวข้อนี้ เพราะฉะนั้น
อ่า
เราอยากจะให้คุณทุกคนนะครับได้เข้าใจ keyword ของการทำเงิน เพราะตอนนี้หลายๆคนครูบอลขอพูด ตรงๆเลยนะว่าคุณหลายๆคนอาจจะกลัวการหาเงิน เพราะว่าคุณรู้สึกว่า เฮ้ยคนออนไลน์เนี่ยเขาหาเงินแบบอาจจะมีแบบ เรื่องราวที่เหมือนจะดีหรือไม่ดีในออนไลน์เพียบเลยถูกไหมแต่คุณต้องเข้าใจนะครับว่าไม่ว่าจะวงการไหนก็ตามแต่เราต้องเลือกไปอยู่ในวงการที่มันดีและถูกศีลธรรมแล้วก็หาเงินได้เยอะๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวกับคำว่าเราจะมาเอาเงินในออนไลน์เราจะมารวยไม่ต้องกลัวเลยคำว่ารวยรวยแบบมีศีลธรรมโอเคไหม
อืม อืม คือต้องบอกว่าหลายคนนะคะที่เข้ามาทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ตอนนี้นะคะคุณก็โอเคเราเข้าใจพื้นฐานแล้วว่ามันต้องทำอะไรบ้าง step การออกหน้ากล้องการสร้างตัวตนการขายสินค้าต่างๆเรารู้กันอยู่แล้วนะคะแต่คำถามคือเราสามารถเอาสิ่งเหล่านั้นมาผลิตเงินได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
และความสำคัญที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ตอนนี้คุณมาถูกทางหรือเปล่าเพราะว่าเวลาที่เรานะคะอยากได้เงินจนเกินไปเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาดได้ดังนั้นนะคะไลฟ์สดนี้ครูเอวากับครูบารอนเนี่ยจะมารวม3เคล็ดลับด้วยกันนะคะให้คุณเนี่ยคือมั่นใจมากๆว่า3เคล็ดลับนี้จะทำให้คุณสามารถผลิตเงินได้เดี๋ยวเรามาให้ข้อที่1กันก่อนดีกว่าเพราะว่าหลายคนตอนนี้ยังคงแบบเหมือนบางคนอย่างเงี้ย
ถูก ใช่ อืม
ค่อนข้างจะสับสนกับตัวเองว่าโอเคฉันมาทำออนไลน์และฉันเริ่มต้นทำออนไลน์และแต่ฉันก็ติด
อืม
กับบางสิ่งบางอย่างจากการกระทำของฉันเองฉันก็รู้สึกติดอะไรบางอย่างจากตัวของฉันเอง
อืม อืม
นะคะวันนี้เราเหมือนมาเคลียร์ใจกันนะ
ใช่ใช่ใช่เลยเริ่มเลย
ครูบารอนข้อที่1คือ
ข้อที่หนึ่งนะครับคือจิตตั้งต้น
เดี๋ยวข้อนี้ครูเอวาเริ่มเลย
อืม
คือเรื่องของจิตตั้งต้นนะคะทำไมเราจึงเอาข้อนี้เป็นข้อที่1เพราะหลายคนตกหลุมพรางเรื่องนี้หลุมพรางเรื่องนี้ก็คือหลุมพรางอะไรคะ
หลุมพรางของการที่เข้ามาเพื่อโกยเงินแบบที่อยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นเหมือนคนอื่น
คือ หลายๆคนเนี่ยก็มักจะโอเควันนี้ฉันพร้อมที่จะรวยแล้วจริงปะหรือแม้กระทั่งตัวครูเอวาก็สอนให้คุณรวยรวยรวยพูดแต่ความรวยอย่างเงี้ย
อืม
แต่คุณจะบอกว่าจิตตั้งต้นของการลงมือทำของคุณคุณจะต้องทำทุกสิ่งให้มันเหนือเงินให้ได้เพราะเมื่อใดก็ตามนะคะที่ตัวของคุณคิดถึงแต่เรื่องของเงินอุ้ยจะทำยังไงให้ได้เงินดีวะเครียดจริงไหมพอคุณเครียดการกระทำของคุณจะเป็นยังไงคะคุณก็จะเครียดเหมือนกันเครียดไหมจิตตั้งต้นค่ะจิตตั้งต้นของการทำธุรกิจออนไลน์ใจคุณต้องเหลือเฟือเท่านั้น
ใช่ เครียด ถูก
คุณจะต้องมีการกระทำที่เหนือตัวเงินเท่านั้น
ถูกถูกถูก
เพราะถ้าวันนี้คุณมี โลกภายในที่ขาดแคลนคุณมีความอยากคุณมีความอยากได้อยากมีจนเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณก็คือคุณจะไปจิตตกกับยอดวิว
ถูก
คุณจะไปจิตตกกับยอดไลค์คุณจะไปจิตตกกับคนที่ไม่ติดตามคุณ
ถูก ถูก
นี่คือสิ่งที่หลายคนเป็นโอ๊ยคนติดตามน้อยจังเลยยอดวิวน้อยจังเลยตอนนี้คนเข้าไม่ถึง Facebook TikTok ปิดการมองเห็นฉันหรือเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดสิ่งเหล่านี้กับชีวิตของคุณ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรามัวแต่ไปโฟกัสในส่วนที่มันไม่สำคัญ
ถูก
คุณรู้ไหมว่าจิตตั้งต้นของคนที่เขาอยากจะรวยหรือก้าวข้ามจากความจนมาเป็นความรวยเนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินเลยนะ
เออ อืม
คือในหัวเขาเขาไม่ได้คิดเลยว่าเขาต้องได้เงินจากอันนั้นอันนี้อันนู้นแต่เขาคิดอยู่อย่างเดียวว่าเขาจะช่วยคนยังไง
ใช่
คือมันเป็นอะไรที่
อันนี้เฉลยเลย
เอออันนี้มันเป็น
ไม่เป็นไรค่ะได้เลย
อันนี้มันเป็นอะไรที่แปลกมากนะครับคือบางครั้งเรารู้สึกว่าการอยากได้เงินคือมันต้องไปเอาจากใครเออ
เข้าถึง ไม่มันต้องเข้าถึงคนเยอะๆมันต้องแบบคลิปของฉันต้องไวรัลคลิปของฉันต้องเข้าถึงคนเยอะๆเท่านั้นคือ
เออ เออ อืม
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดทางนะคะคือคุณจะบอกว่าถ้าหากวันนี้คุณพูดว่าเหมือนครูเอวาถามทุกคนว่าลูกค้าของคุณคือใคร
อืม
สินค้าที่คุณขายตอบโจทย์ใครสินค้าที่คุณขายลูกค้าของคุณคือใครเมื่อใดก็ตามที่คุณตอบคำถามนี้ของครูเอวาว่าทุกคนเลยค่ะครู
อืม อืม อืม
ทุกคนเลยค่ะหนูขายให้กับคนทุกคนหนูขายให้กับทุกกลุ่มทุกอาชีพทุกอายุคุณมาผิดทางแล้ว
ใช่
พอถ้าคุณมีความคิดแบบนี้คุณก็จะไปคิดกับการทำคลิปของคุณว่าทำไมคลิปเราเข้าไม่ถึงคนจำนวนมากเพราะจริงๆแล้วกลยุทธ์ของการทำธุรกิจออนไลน์ในยุคนี้คือการที่คุณตอบโจทย์ใครบางคนแก้ปัญหาคนบางคนแก้ปัญหากลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องนี้อย่างเฉพาะเจาะจง
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่
มันไม่จำเป็นว่าเฮ้ยคลิปนี้ไวรัลจึงขายดีมันไม่จำเป็นค่ะเพราะ คุณจะต้องคิดเลยว่า สินค้าที่คุณขายหรือการสร้างตัวตนของคุณการให้คุณค่าของคุณเนี่ยคุณจะต้องตอบโจทย์ปัญหาให้กับลูกค้าที่เขามีปัญหาเรื่องนี้
อืม
ดังนั้นแล้วมันไม่เกี่ยวว่าคลิปจะไวรัลไม่ไวรัลมันไม่ได้เกี่ยวว่ายอดวิวน้อยยอดวิวตก
ใช่
มันเกี่ยวกับว่าวันๆคุณคิดถึงแต่เรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับผู้คน
อืม
เก็ตไหมคือถ้าวันนี้เราไม่เก็ตกับเรื่องนี้นะ
ก็จะตกหลุมพรางไปเรื่อย
แล้วครูก็ไม่คือ เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าของแบรนด์หรือใครจะมาสอนคุณเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้มันลึกมากๆเลยนะ
ๆใช่ใช่ เพราะว่า บางครั้งนะครับเราแบบมองแค่ผิวๆแบบว่าเอ้ยคนเข้ามาขายแค่เอาสินค้ามาขายอย่างเช่น ใน TikTok มันจะมีการแบบรีวิวหรือว่าไลฟ์สดแล้วก็มีตะกร้าให้ซื้อของใช่ไหมคุณก็จะคิดตื้นๆว่ามันต้องมารีวิวขายของ
อืม
ถ้ารีวิวขายของมันขายได้ถ้าคนไหนทำคนนั้นก็ได้แน่นอนแต่ครูบอลบอกเลยนะคะว่าจุดตั้งต้นของการทำอ่ะมันต่างกันคือคนที่มาเพื่อมีแต่ความอยากอ่ะหิวกระหายอ่ะมันจะไม่ได้แต่คนที่เขามาเพื่อแบบเฮ้ยสินค้ากูแม่งมันช่วยคนได้จริงๆว่ะมันเกี่ยวกับเรื่องสิวเนี่ยคือกูมีปัญหาเรื่องสิวมากๆแล้วกูใช้เองแล้วหน้ามันแบบเนียนขึ้นใสขึ้นแล้วมันตอบโจทย์เราแสดงว่ามันต้องตอบโจทย์คนอื่นด้วยคนที่มาขายแบบมี
ใช่ อืม
passion อ่ะมันจะขายดี
อืม
get ปะมันไม่ได้มาด้วยความหิวแบบอู้อยากจะขย้ำอ่ะเขาเรียกว่า
ให้น้ำเหยื่อ
เป็นเสืออยากจะขย้ำเหยื่อไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับคุณลองสังเกตคนที่เขาขายดีนะเขาจะไม่มีอาการของการแบบอยากจะขย้ำเหยื่อเลยเขามีแต่แบบว่าอยากจะช่วยเหลือการอยากช่วยเหลือมันออกมาจาก
อืม
คำพูดแววตาท่าทางทุกอย่างมันออกมาจากทุกอย่างเลยไวเวชั่นทั้งหมดใช่คุณสามารถรับรู้ได้แล้วลองมาเช็คกับตัวเองว่าคุณล่ะเป็นเสือหรือว่าคุณอยากจะมาช่วยเขา
ถูก มันคือ inner คือณตรงนี้นะคะจึงขอบอกเลยว่า สิ่งนี้สำคัญมากเพราะพลังดึงดูดพลังงานในตัวคุณจะไปดึงดูดลูกค้าดึงดูดทรัพยากรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณ
ใช่
แม่ค้าออนไลน์ที่ขายดีกับแม่ค้าออนไลน์ที่ไม่ขายดีมันต่างกันตรงพลังงานณขณะที่คุณขาย
จริง
ดังนั้นแล้วนะคะครูบอกเลยว่าถ้าวันนี้คุณอยากขายดีจิตตั้งต้นของคุณจะต้องเป็นจิตตั้งต้นของการเป็นผู้ให้
จริง ใช่
ไม่ใช่จิตตั้งต้นของการจะไปเอา
ถูก
มันคือสภาวะของความขาดแคลน
ถูก
จะไปเอาคือวันวันคิดจะเอาแต่ยอดวิววันวันคิดแต่เอาแต่ยอดขายวันวันคิดแต่ว่าทำยังไงดีวะให้สินค้าฉันขายดีทำยังไงดีวะให้ยอดขายพุ่งกระฉูดทำยังไงดีวะให้ลูกค้าเข้ามาซื้อของเราทำยังไงดีวะให้คลิปของเราไวรัลวันวันมันคิดแต่จะไปเอาอะ
อืม อืม
เก็ตครูไหมเมื่อพลังงานในตัวคุณมันคือความขาดแคลนคุณจะไปดึงดูดองค์ประกอบของความขาดแคลนยอดวิวตกไม่ต้องแปลกใจเพราะจิตภายในของคุณเป็นแบบนั้นแต่เมื่อก็ตามที่คุณเคลียร์พลังงานทำจิตตั้งต้นใหม่วันๆคิดแต่ว่าฉันจะแก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คนสินค้าของฉันจะแก้ไขอะไรให้กับผู้คนเฮ้ยวันนี้คอนเทนต์ของฉันจะตอบโจทย์ใครได้บ้างเก็ตไหมคะ
เก็ตไหม ใช่ อืม เพราะ key เนี้ยมันเป็น key ที่คนไม่เข้าใจและจะไม่มีวันเข้าใจเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราทุกคนต้องยอมรับเลยว่าเราทุกคนต้องการเงินเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นความสุขเงินเนี่ยสามารถแลกอาหารได้แลกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มคือแลกบ้านแลกรถได้เราต้องการสิ่งแลกเปลี่ยนเพื่อความสุขส่วนตัวและก็คนในครอบครัวจริงนะครับแต่ถ้าเราหิวกระหายอยากจะได้ของคนอื่นเกินไปเนี่ยมันกลายเป็นว่า
เขาสัมผัสได้อะ
มันกลายเป็นว่าคุณไม่ได้มาช่วยใครเลยแม้กระทั่งตัวคุณเองและก็ครอบครัวคุณ
ดังนั้นแล้วนะคะข้อที่หนึ่งจึงขอบอกกับทุกคนเลยว่าวันนี้ถ้าคุณต้องการเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ขายดีวันนี้ถ้าหากคุณต้องการทำธุรกิจของคุณให้เติบโต อย่างก้าวกระโดดด้วยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในการขับเคลื่อนสิ่งนี้แล้วก็ไปดึงดูดหลักฐานความสำเร็จนี้ให้กับคุณ จิตตั้งต้นในการทำธุรกิจของคุณจะต้องเป็นจิตของการให้เท่านั้น
ใช่
วันๆคิดเลยค่ะ
จะให้อะไรผู้คน
จะให้ถูกต้อง พิมพ์ลงมาเลยพิมพ์คำนี้ลงมาฉันจะให้อะไรกับผู้คนในวันนี้
<laughs> ใช่
ฉันจะให้อะไรกับผู้คนในวันนี้แล้วครูบอกเลยนะลูกค้าคุณไม่ได้โง่นะคะเขาจับพลังงานความอยากในตัวคุณได้เอาง่ายๆเลยนะเหมือนครูบาลอนอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าครูบาลอนโกรธอะไรบางอย่างในตัวครูเอวาถามว่าครูจะ
ใช่ ใช่
คือมันพลังงานมันออกอยู่แล้วอะสังเกตนะคะคุณอยู่ใกล้ใครคุณจะสัมผัสพลังงานบางอย่างในตัวเขาได้
ใช่
ลูกค้าคุณก็เช่นเดียวกัน
ถูกต้อง
ลูกค้าคุณก็สัมผัสพลังงานในใจของแม่ค้าคนนั้นได้ว่าเฮ้ยแม่ค้าคนนี้เขาจะมาให้หรือจะมาเอาของกูกันแน่
ใช่
ผ่านอะไรผ่านคอนเทนต์
เพราะถูกแล้ว key มันคืออันนี้แบบให้อีกนิดนึงนะที่มันลึกขึ้นคือมันจะมีความรู้สึกอึดอัดกับแม่ค้าคนนี้มันจะมีความรู้สึกแบบทำไมกูไม่อยากโอนซื้อวะทำไมคุยกันในแชทแล้วมันรู้สึกแบบอึดอัดอึดอัดคุณเข้าใจไหมเออ
หัวนี้อันนี้ลึกมาก อันนี้ถึงระดับการปิดการขายเลย
ใช่เพราะว่าสิ่งที่ครูบาลอนเอามาสอนนะครับมันเป็นสิ่งที่ครูน่ะเจอเองด้วยตัวเองแล้วครูก็เป็นคนนั้นเองด้วยเป็นคนนั้นคือเรารู้เลยว่า การทำให้ลูกค้าสบายใจคือลูกค้าเขาไม่ถามอะไรเขาพร้อมโอนเลย
อืม
กับการที่เราเวลาไปซื้อของแน่นอนเราสองคนก็เป็นนักช็อปออนไลน์เหมือนกันเราไปซื้อของเรารู้สึกเลยว่าร้านแบบนี้มันไม่ได้มัน
คือมันจะสัมผัสได้โดยที่เขาไม่ต้องพูด
ไม่โอเค ใช่ ใช่
ลูกค้าคุณก็เช่นเดียวกันแล้วยิ่งถ้าคุณรู้คีย์นี้นะกฎแรงดึงดูดกับการขายดีนะคะที่ครูเอวาได้ศึกษาเรียนรู้เนี่ยคุณรู้ไหมว่า vibration พลังงานในตัวคุณสำคัญที่สุดลูกค้านะคะเขาอาจจะแบบโอเคโปรโมชั่นมันดีแต่ คุณรู้ไหมว่า อันนี้ลึกมากแต่ครูให้นิดนึงแล้วกันเนาะ สิ่งที่มันเหนือกว่าโปรโมชั่นที่คุณพูดคือพลังงานในตัวคุณเพราะขั้นตอนนั้นคือกระบวนการที่ลูกค้าจะโอนหรือไม่วันนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยก็มักจะคิดว่าเฮ้ยฉันขายสินค้าราคาถูกฉันต้องขายดีแน่นอนฉันขายสินค้าที่แบบเป็นสินค้ากระแสสินค้าแฟชั่นฉันขายดีแน่นอนทำไมมีคนที่ขายดีและมีคนที่ไม่ขายดีเพราะคนเหล่านั้นใช้พลังงานขับเคลื่อนธุรกิจที่แตกต่างกัน
ใช่
ดังนั้นแล้วครูเอวานะคะกล้าพูดได้เลยว่าสิ่งคือโปรโมชั่นอะไรคุณไม่รู้หรอกแต่คุณรู้อย่างเดียวคือทำยังไงให้ลูกค้าโอนเงินให้คุณทำยังไงให้ลูกค้าอยากจะโอนเงินให้คุณครูบารอนเนี่ยได้เห็นจากครูเอวาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ครูเอวาคะขอเลขบัญชีด่วนๆครูเอวาคะยังไม่ให้เลขบัญชีเลยลูกค้าทวงถามลูกศิษย์ทวงถามเลขบัญชี
ใช่
เพราะเขาอยากโอนให้เราแบบมากๆเลย
ถูกต้อง
กลยุทธ์ของมันคือวันนี้ครูให้ไปเลยนะ
ใช่
พลังงานในตัวคุณ เท่ากับลูกค้าจะโอนเงินหรือไม่
อืม
ถ้าคุณมีพลังงานต่ำพลังงานความอยากพลังงานรอคอยคุณจะเจอแต่ลูกค้าที่แบบ
ไม่พร้อมโอน ไม่เออ
ขอเลื่อนได้ไหมคะ
ขอนัดแล้วว่าจะโอนก็ไม่โอนแล้วก็หายตัวไปบางทีเขาบล็อกช่องทางติดต่อของคุณไปเลย
เพราะว่าลูกค้าเขารู้สึกไม่ดีแล้วไง
ใช่
รู้ไหมว่าคนที่เขาขายดี เพราะเขารู้วิธีการ สร้างอารมณ์ดี สร้างความรู้สึกอารมณ์ดีให้กับลูกค้าทำไมต้องแบบมาสนุกต้องมาแบบเฮฮาปาร์ตี้ทำไมพลังงานแม่ค้าต้องดีเพราะลูกค้าจะไม่ซื้อของถ้าหากเขาไม่สบายใจ
ถูก ใช่ใช่ใช่ ใช่ งู
เขาจะไม่ซื้อของ ถ้าหากเขารู้สึกไม่สบายใจจบพอ
เพราะคีย์สำคัญของการไลฟ์สดในวันนี้คือเราสองคนคิดกันว่าเฮ้ยเราจะให้อะไรกับแม่ค้าที่อยู่ในโลกออนไลน์ทุกคนนะคะทุกคนไม่ได้เป็นคนที่ขายไม่ได้หรือไม่ใช่ว่าคุณแบบไม่เก่งออนไลน์นะแต่คุณแค่ไม่ได้เข้าใจคีย์ในการขายออนไลน์แค่นั้นเอง
ถูก อ่า
เพราะเราทุกคนเกิดมาเพิ่งเคยมีโทรศัพท์มือถือที่ต่ออินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันทุกคนถูกไหม
ถูก
เราทุกคนเพิ่งเข้าใจคำว่าขายออนไลน์เหมือนกันอาจจะมีบางคนที่ขายมาก่อนหน้าเราเข้าใจมาก่อนหน้าเรา
อืมอืมอืม
ก็เป็นรุ่นพี่ไงเหมือนครูเอวากับครูบารอนเนี่ยเราเป็นรุ่นพี่ในการอยู่ในออนไลน์เราเข้าใจ keyword ของการขายว่าเฮ้ยการอยู่ในออนไลน์มันไม่เห็นหน้ากันแบบซึ่งๆมันไม่ได้จับต้องสินค้าแต่มันมีความเชื่อใจไว้ใจ ที่จะทำให้ลูกค้าเขาพร้อมจ่ายเงินให้กับเราก่อน
ถูกต้อง
แล้วเราค่อยส่งสินค้าไปอันนี้เราเข้าใจเพราะว่าเราทำมาก่อนโอเคไหม
อืม
หลายคนจะไม่เคยเห็นครูเอวากับครูบอลลอนขายสินค้าที่เป็นแบบจับต้องได้บอกเลยนะครับว่าเราขายมาก่อนนะครับเมื่อ3 ปีที่แล้วขายมาแทบจะทุกอย่างเลย
อืม
สินค้าจับต้องได้นี่ขายมาทุกอย่างเลยแต่หัวจรดเท้า
อืม
แม้ทั้งมือถือยังเคยขาย
เอาเป็นว่าขายทุกอย่างแล้วนะคะแล้วเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือ แต่คือเราขายจนเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรนะคะ
ใช่
ดังนั้นแล้ววันนี้จะบอกกับทุกคนเลยนะว่าเราไปเรียนเรื่องการตลาดเราไปเรียนรู้เรื่องของแบบทำยังไงฉันขายดีแต่สิ่งที่เราลืมคือสภาวะภายในของคุณ คือบอกเลยนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วผ่านการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทั้งนั้นเลย
ใช่
นะคะดังนั้นแล้ววันนี้มันมีกระบวนการของการใช้พลังจิตใต้สำนึกในการดึงดูดลูกค้าด้วยมันมีอะไรอีกมากมายที่คุณต้องเรียนรู้
ถูก
มันมีอะไรอีกมากมายที่คุณไม่ต้องกระเสือกกระสนในการขายไม่ต้องไปแบบโอ้ยลูกค้าจะโอนเงินเมื่อไหร่ไม่ต้องไปทำขนาดนั้นคุณก็สามารถที่จะขายออนไลน์ได้แต่สิ่งสำคัญข้อหนึ่งข้อนี้โคตรแพงและคุณได้ไปแล้วค่ะคือจิตตั้งต้นในการขับเคลื่อนการทำธุรกิจสำคัญที่สุดถ้าคุณไม่สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้คุณก็จะไปติดกับไอ้ยอดวิวติดกับยอดคนดูติดนู่นติดนี่ติดนั่นแต่
ใช่
คุณรู้ไหมมันมีคีย์หนึ่งที่ครูบอลลอนพูดแล้วครูเอวาแม่งชอบมากก็คือไอ้นะ โฟกัสที่ยอดเงินมากกว่ายอดวิว
ใช่
วันนี้ถามว่าเราอยากได้ยอดเงินหรือยอดวิวถ้าคุณอยากได้ยอดเงินคุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องยอดวิวเพราะลูกค้าที่สนใจเรื่องนี้อาจจะไม่มีเยอะแต่เขาจ่ายหนัก
ถูกต้อง ใช่
มันเป็นไปได้ค่ะ
ถูกต้องครับ
โอเคไหมอ่ะต่อไป
เดี๋ยวเรามาเข้าข้อ2กันเลยดีกว่า
ได้เลย
อันนี้เดี๋ยวให้ครูเอวาเริ่มข้อ2นะครับ
วันนี้บอกเลยว่าหัวข้อของครูเอวาในวันนี้นะคะใครที่ได้เรียนคือคุณเกิดใหม่บนออนไลน์เลย คุณจะเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจ สิ่งสำคัญในการทำธุรกิจเพราะว่าทุกๆอย่างมันขับเคลื่อนจากตัวของคุณเองหลายๆคนกำลังสงสัยในตัวเองสงสัยในการทำธุรกิจของคุณ จากยอดขายที่ไม่คือบางคนมักจะเป็นอย่างนี้ค่ะยอดขายฉันไม่โตสินค้าฉันไม่ดีหรือเปล่ายอดขายฉันไม่โตเพราะธุรกิจของฉันหรือเปล่ายอดขายที่ฉันไม่โตมันเป็นเพราะ อัลกอริทึมของ TikTok หรือ Facebook หรือเปล่าคือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณครูอยากจะบอกว่ามันเกิดขึ้นจากตัวของคุณเองและการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์มันก็เกิดขึ้นจากตัวของคุณเอง
ใช่ ถูกต้องครับ
ดังนั้นแล้วนะคะให้ทุกคนรู้เลยว่าคุณมีหน้าที่เดียวคือรับผิดชอบตัวของคุณเอง
ใช่
แล้วก็ข้อที่2นี้บอกเลยว่า ครูมั่นใจว่าคุณจะไม่เคยได้ยินจากที่ไหนเลย เพราะคนที่จะสอนเรื่องนี้ให้กับคุณได้คือคนที่ get เรื่องนี้จริงๆนะคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเรามักจะงงและสับสนกับตัวเอง เรามักจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว
อืม
จึงทำให้เราเป็นคนหนึ่งคือใครก็ตามที่รู้สึกว่าฉันไม่มั่นใจในตัวเอง ฉันรู้สึกว่าคนอย่างฉันน่ะเหรอ ที่จะมีพรสวรรค์ในการสร้างตัวให้รวย ถ้าคุณไม่เชื่อสิ่งนี้คุณตายเลย เพราะว่ายุคนี้แบรนด์เดียวเท่านั้นที่คุณต้องโฟกัส
อืม
ไม่ใช่แบรนด์สินค้าที่คุณขาย แต่การตลาดที่ดีที่สุดคือการทำการตลาดผ่านแบรนด์ตัวตน
ว้าว
คือการขายแบรนด์ตัวคุณ ถ้าพูดถึงแบรนด์ในยุคนี้ คุณจะต้องคิดเลย แบรนด์ตัวตนเว้ย
ใช่
แบรนด์ตัวกูนี่แหละคือการทำการตลาดที่ดีที่สุด
ใช่
คุณรู้ไหมคะว่าครูเอวาอ่านบทความเรื่องนี้แล้วครูแม่งขนลุกเลย
ใช่ อืม
ว่า หลายๆคนนะ ไปตามหาสินค้าแบรนด์กระแสแบรนด์ไหนวะ ขายสินค้าแบรนด์ไหนดีวะ จนหลงลืมว่าแบรนด์ที่ดีที่สุดแม่งคือแบรนด์ตัวคุณ
อืม
แล้วครูบอกเลยนะ แบรนด์ตัวคุณนะ ข้อดีเอาให้สองข้อแล้วกันเนาะครูบาลอน
ได้ได้
สองข้อของการสร้างแบรนด์ตัวตนหนึ่งคุณแม่งไม่มีคู่แข่งเว้ย
เว้ย
คุณแม่งไม่มีคู่แข่งเว้ย
แค่คำเดียวก็คือ100 ล้านมาแล้วอ่ะเออ
แม่งโคตรแรงอะ คีนี้แม่งโคตรแพงใครฟังวันนี้แม่งตื่นรู้เลย
ใช่
แบรนด์ครูเอวาแม่งมีแบรนด์คนเดียวครูเอวามีแค่คนคนเดียว เพราะฉะนั้นไม่มีใครมาแข่งตลาดนี้
ใช่
และครูไม่ได้สนใจนะคะว่าแบรนด์เอ้ยครูโค้ชเยอะไม่ได้เล่นเกมนั้นจ้ะ
ใช่
ครูเล่นเกมเดียวคือแบรนด์ครูเอวาและครูแม่งคือ
ถูกต้อง
ไร้คู่แข่ง
ถูก
สองคือแบรนด์ครูเอวาผูกขาดตลาดไปแล้วจ้า
ใช่เก็ต
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณต้องโฟกัส ถามครูว่าถ้าทุกคนถามครูว่าครูขา การตลาดที่ดีที่สุดในตอนนี้
อืม
มันคือการทำการตลาดผ่าน personal branding มันไม่ใช่แบรนด์สินค้าที่คุณขาย
ใช่
ถ้าพูดกันก็จะลึกอีกเอาแบบเป็น
ใช่
basic ง่ายๆ
เบสิก
อันนี้ก็แค่
เบสิกเนี้ยคุณก็สามารถเอาไปทำเงิน10ล้านถึง100ล้านได้เลยนะครับ
ถูก
key สำคัญของสิ่งที่ครูเอวาพูดคือถึงแม้จะมีใครก็ตามที่ชื่อว่าเอวาครูเอวาโค้ชเอวาอะไรก็ช่างแต่หน้านี้คนคนนี้มีแค่คนเดียว number one เหมือนกันคุณทุกคนก็เหมือนกันคือเราไม่สามารถที่จะ ตั้งชื่อแบบไม่ซ้ำได้อย่างเช่นเหมือน หลายๆคนจะเคยได้ยินคนชื่อยุ้ยสมมติยุ้ยมีโคตรเยอะเลยถูกไหมหรือว่าเพื่อนคุณชื่อเมย์อย่างเงี้ยก็มีเมย์เต็มไปหมดเลยแต่คนที่เป็นเมย์เดียวก็คือหน้านี้ก็เหมือนคุยวานหน้านี้หน้าเดียว
คือ เรื่องนี้นะครูบอกเลยครู coaching ลูกศิษย์มาเนี่ยครูจะบอกความลับหนึ่งอย่างครูบอกเลยว่า key นี้นะ ต้องมา coaching เท่านั้น key นี้ต้องลงทะเบียน coaching เท่านั้น